นักร้องสาวงานเพียบแต่เหนียวหนี้ค่ะ งานนี้นะคะก็ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นเมื่อ 20 พฤษภาคม มาดามกุ้งกิ้งแห่งคอลัมน์มายาลลาทางเดลินิวส์ค่ะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยข่าวแซ่บนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้ก็ได้มีการเปิดเผยว่านักร้องสาวคนหนึ่งอยู่ในวงการมานานนะ เริ่มจากเบื้องหลังแล้วก็โดดเด่นมาอยู่เบื้องหน้า ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหรา แต่หลังๆเนี่ยดูหรูหรากว่าเดิมเป็นพิเศษ ไม่ใช่มีแบรนด์เนมนะ แต่ว่าใช้ของแนวมียี่ห้ออลังการ แปลกๆก็ใส่ เปิดตัวมาทีเนี่ยทำหลายคนตะลึง สำหรับเรื่องราวนี้เนี่ยเธอเป็นคนที่มีงานเยอะมากนะ ถ้างานร้องเพลงเดินสายแต่ละงานต้องแพงๆนะ ยังมีงานอื่นๆอีก ปีหนึ่งก็มีรายได้เยอะ แต่แหล่งข่าวของมาดาม กุ้งกิ้งเองดันไปได้ยินนักร้องสาวเขาคุยโทรศัพท์ ด้วยอาการแบบฉุนเฉียว พูดทำนองว่านั่นเป็นเงินที่ยืมมานานแล้วนะ ไม่รู้เท่านั้นอยู่ไหม ขอผัดไปก่อน ขอดูหลักฐานก่อนว่ายืมไปเท่าไหร่ และก็ยังมีอีกประโยคที่บอกว่า ไม่มีหรอกค่ะ งานจ้างเยอะ แต่ก็จ่ายเยอะเช่นกัน แค่นี้นะคะ ไว้คุยกันขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว จากนั้นนักร้องสาวก็วางสายไปแล้วพูดเบาๆว่า ถึงมีก็ไม่จ่ายหรอก นานเกินจำไม่ได้แล้ว งานนี้ทางด้านของมาดามกุ๊กกิ๊งเองก็ขอเตือนว่าเจ้าหนี้เขาเนี่ยไม่ทนแล้วค่ะ ออกมาแฉตรงๆ ระวังจะอายนะ ทั้งที่เงินก็ไม่ถึงหลักแสนด้วยซ้ำ เอาละค่ะ จะเป็นใครรอติดตามกันค่ะ